สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองที่เคารพรักทุกท่าน ผมนายประสิทธิ์เจตทรงธรรมคณะก้าวหน้าบางเมืองผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเมืองเบอร์ 3พร้อมด้วยผู้สมัครสทเบอร์ 13 ถึงเบอร์ 18 นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้นะครับผมจะนำพ่อแม่พี่น้องมานะครับเพื่อ ชี้แจงนโยบายคณะก้าวหน้าบางเมืองของเรานั้นนะครับอีกนโยบายหนึ่งนะครับที่คณะก้าวหน้าบางเมืองผมได้ลงในชุมชนนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชุมชนทั้งหลายนะครับได้ร้องเรียนมาก็คือเรื่องของยุงนะครับยุงนั้นนะครับสร้างความรำคาญนะครับหรือนำมาซึ่งโรคไข้เลือดออกนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องตามชุมชนต่างๆของเทศบาลบางเมืองกันเป็นประจำวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของยุงกันยุงนะครับเป็นปัญหาสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องในทุกภูมิภาคของโลกนะครับโดยเฉพาะ ประเทศที่ตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นนะครับซึ่งประชากรประมาณ 2,500 ล้านคนนะครับที่ประสบปัญหาต้องมาเจอเรื่องของยุงนะครับที่สร้างความรำคาญหรือนำโรคไข้เลือดออกมาสู่ประชาชนนะครับ ในปีหนึ่งนะครับทั่วโลกนะครับจะมีผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกประมาณ 50 ล้านคนโรคไข้เลือดออกนั้นเกิดจากยุงลายซึ่งเป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่งนะครับแดงกีเมื่อเข้าสู่คนแล้วหรือยุงที่เป็นพาหะกัดคนแล้วนะครับไวรัสตัวนี้เข้าสู่ร่างกายนะครับก็จะมีอาการถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้จะมาพูดถึงชุมชนเทศบาลบางเมืองของเราว่าเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับที่ไม่ให้ยุงกัดหรือว่าป้องกันไม่ให้มียุงเยอะนะครับนั่งหน้าบ้านไม่ได้นะยุงกัดนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับพูดถึงยุงที่เป็นตัวร้ายที่นำพาไข้เลือดออกมาสู่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยุงนี้คือยุงลายยุงลายที่เป็นพาหะนำไข้เลือดออกมาสู่คนนั้นนะครับเป็นยุงลายตัวเมียสถานที่นะครับเพาะพันธุ์ของยุงลายนะฮะตัวเมียนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นในบ้านท่านล่ะครับที่ไหนบ้างครับที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์นะครับในแจกันดอกไม้ขาตู้กับข้าวนะครับในอ่างบัวหน้าบ้านของท่านยางรถยนต์เก่าๆหรือกระป๋องน้ำทั้งหลายนะครับที่เวลาฝนตกแล้วสามารถขังน้ำในกระป๋องได้บริเวณจุดที่มีน้ำขังและน้ำนั้นไม่มีการไหลนะครับถ่ายเทล้วนแต่เป็นจุดที่ทำให้ยุงลายนั้นสามารถมาวางไข่และเพาะพันธุ์ได้ วิธีแก้ปัญหานะครับอย่างที่บอกกล่าวมาทั้งหมดนะครับ ไม่ยากครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตู้กับข้าวของท่านนะถ้าท่านจะเทน้ำไว้รองเพื่อให้ไม่ให้มดขึ้นเนี่ยให้เติมเกลือลงไปนิดนึงหรือใช้น้ำส้มสายชู นะครับแจกันดอกไม้ท่านก็เปลี่ยนน้ำสักอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเกิดปัญหานะครับมีไข้เลือดออกเกิดขึ้นในชุมชนนะครับท่านก็แจ้งรพสต.หรือสายด่วนมาที่เทศบาลนะครับซึ่งคณะก้าวหน้าบางเมืองของเรานะครับเราจะมีสายด่วนในการแจ้งเหตุทั้งหมดหรือท่านโทรไปที่ 1422 ก็ได้นะครับรับเรื่องราวทั่วไปนะครับและก็เรื่องจะถูกส่งมาที่เทศบาลบางเมืองของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องครับยุงอีกประเภทหนึ่งคือยุงที่สร้างความรำคาญให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านออกมานั่งหน้าบ้านไม่ได้เลยครับ นั่งหน้าบ้านปั๊บยุงบินมานะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ ยุงประเภทนี้คือยุงสร้างความรำคาญนะครับซึ่งแหล่งกำเนิดของยุงประเภทนี้ก็คือตามห้วยหนองคลองบึงนะครับที่น้ำไม่ถ่ายเทวิธีการหนึ่งคือการเติมนะครับทรายอะเบตนะครับ ที่จะช่วยลดนะครับกำจัดพวกลูกน้ำทั้งหลายนะครับยุงก็จะไม่มีนะครับหรือชุมชนไหนนะครับที่จะต้องการให้นะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือเทศบาลออกไปพ่นหมอกควัน นะครับ คณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับถ้าได้รับโอกาสนะครับจากพ่อแม่พี่น้องในวันที่ 28 มีนานี้ไปเลือกตั้งกันนะครับนี่เป็นนโยบายของคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับเราจะนำนโยบายการ กำจัดยุงนะครับในชุมชนทั้งหลายเราอย่าทำชุมชนให้ปลอดยุงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขนะครับไม่รำคาญกับยุงทั้งหลายนะครับที่มาทำลายความสุขของพ่อแม่พี่น้องนะครับวันที่ 28 นี้นะครับเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับขอเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับผมนายประสิทธิ์เจตทรงธรรมนะครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเมืองเบอร์ 3 และผู้สมัครสทนะครับเบอร์ 13 ถึงเบอร์ 18 นะครับพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่แทนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครอบครัวพร้อม เวลาพร้อม ทีมงานพร้อม
เทศบาลก้าวหน้า